เซตต่อไปนะคะ จะฝึกเรื่องความแข็งแรงของขานะคะ จะเป็นท่านั่งเก้าอี้ จะมีอยู่3 part นะ เราอาจจะเลือก step ที่ เราทำได้ก็ได้นะคะ อันนี้จะเพิ่มเป็น option นะคะ ให้คนที่แบบแข็งแรงแล้ว เราอาจจะทำให้ครบทั้ง3 part เลยก็ได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ จะเป็นท่านั่งเก้าอี้นะ ยืนตัวตรงปลายเท้าส้นเท้าชิดติดกันนะคะ แขนวางข้างลำตัว ก้าวเท้าขวาไปด้านข้างนะคะ ประมาณ เท่ากับสะโพกระยะห่างนะคะ เหยียดแขนทั้งสองข้างขนานกัน เช็คดู ที่แขนที่เท้ากับแขนก็ได้ค่ะ ระยะห่างจะเท่ากันนะคะ พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราจะนั่งเก้าอี้ จินตนาการว่าเรานั่งเก้าอี้นะคะ พร้อมแล้วนะ หายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกงอเข่าย่อตัวลงนะคะ ผลักสะโพกไปทางด้านหลัง ลักษณะคล้ายๆท่าสควอตนะคะ เหมือนนั่งเก้าอี้ เหมือนจินตนาการท่านั่งเก้าอี้นะคะ ค้างไว้นะคะ สักประมาณ3ลมหายใจ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว ไหวไหมคะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว เปลี่ยนค่ะ หายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาช้าๆ ช้าๆ นะคะ part ที่2นะคะ จะเพิ่มความยากขึ้นนะคะ เช็คดูที่ปลายเท้าส้นเท้าของเรานะคะ ขนาดเท่ากันอยู่ไหม นะคะเซตที่2นะคะ จะให้ ยกส้นเท้าขึ้นค่ะ น้ำหนักจะอยู่ที่นิ้วหัวแม่เท้าและนิ้วชี้นะ หายใจออกงอเข่าย่อตัวลงนะคะ ส้นเท้าไม่ลดนะคะ ช้าๆนะ งอเข่าย่อตัวลงส้นเท้าไม่ลด ถ้าลำตัวใครไปด้านหน้านะคะ ให้ผลักลำตัวไปทางด้านหลังนะ ให้หลังเราตรงตลอดนะ พอไหมคะ สุดท้ายแล้วยกส้นเท้าให้สูงขึ้นอีกค่ะ ทรงตัวได้ไหม ทรงตัวได้ไหม ครูก็จะลง เปลี่ยนค่ะ หายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาช้าๆนะคะ วางส้นเท้าลงก่อน วางมือลงก่อนนะคะ พักก่อนเดี๋ยว part ที่3จะเป็น option เสริมนะคะ ใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ แต่สำหรับคนที่แข็งแรงแล้วเนาะ ก็อาจจะ challenge ตัวเองนะคะ ทำตามก็ได้เนาะ ท่านี้จะประโยชน์จะได้กล้ามเนื้อขา กับข้อเท้านะคะ จะเพิ่มความยืดหยุ่นของข้อเท้าเนาะ บางทีเราไม่ค่อยได้ยืดเหยียดข้อเท้าเลย เวลาเราล้มเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะบาดเจ็บ แล้วก็ หายช้า โอเคนะคะ part ที่3มา challenge ตัวเองนะคะ ท่านั่งเก้าอี้ part ที่3นะคะ อ้าว เช็คที่เท้าตัวเองนะคะ ก้าวเท้าขวาออกด้านข้างประมาณ 15 เซนติเมตรหรือเท่ากับสะโพกนะคะ เหยียดแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้า ยกส้นเท้าขึ้นค่ะ คราวนี้บีบเข่าเข้าหากันนะ กระดูกชนกระดูกเหมือนจินตนาการว่าเรากำลังหนีบกระดาษอยู่ พร้อมนะ หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกงอเข่าย่อตัวลงนะคะ ส้นเท้าไม่ลดนะ งอเข่าย่อตัวลง เก็บหลังให้ตรง ไหล่ให้ดันไปด้านหลังนะ ถ้าไหล่โน้มไปด้านหน้าให้ผลักไหล่ไปทางด้านหลังนะคะ ลักษณะจะเป็น เดี๋ยวหาให้ดู เป็นอย่างนี้นะคะ ให้สะโพกห่างกับส้นเท้าประมาณ 2 นิ้วนะ แล้วบีบเข่าเข้าหากันให้มากขึ้นอีกค่ะ เปลี่ยนค่ะ หายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาช้าๆนะคะ แล้วก็แยกเข่าออกนะคะ วางส้นเท้าลง วางมือลง เป็นไงคะ ยากไปไหม แต่ว่าถ้ายากเกินไปเราอาจจะทำแค่ ถ้านั่งเก้าอี้ part แรกก็พอค่ะ อันนี้จะให้ option เสริมในสำหรับคนที่แข็งแรงแล้ว หรือว่าอยากจะ challenge ตัวเองนะคะ อันนี้จะได้ประโยชน์ในเรื่อง กล้ามเนื้อขา ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา แล้วก็ ข้อเท้าเรานะคะ จะได้เพิ่มความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นท่านกอินทรีท่านี้จะยากนิดนึงนะคะ ถ้าใครทรงตัวได้ไม่ดีนะคะ แนะนำให้ไปอยู่ใกล้กับ ผนังหรือว่าอุปกรณ์ที่เราสามารถจับได้นะ ท่านกอินทรีจะมีประโยชน์ในเรื่องการเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกาย แล้วก็ ความยืดหยุ่นของข้อต่อต่างๆของร่างกายนะคะ แต่ว่าท่าไหนที่เราทำไม่ได้ก็อาจจะพักไปก่อนนะคะเนาะ พร้อมนะคะ ยืนตัวตรงปลายเท้าส้นเท้าชิดติดกันแขนวางข้างลำตัวนะคะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นมือประกบ หายใจออกเหวี่ยงแขนซ้ายใต้แขนขวาค่ะ ประสานนิ้วมือทั้ง10นะคะ นิ้วโป้งชี้เข้าหาใบหน้านะคะ งอเข่าย่อตัวลงนะคะ พาดข้อเท้าซ้ายไว้บนต้นขาขวานะคะ พันหลังเท้าซ้ายไว้บนหลังน่องขวานะ พร้อมแล้วหายใจเข้ายืดตัว หายใจออกงอเข่าย่อตัวลงนะคะ เปิดแผ่นอกนะ พยายามเก็บหลังให้ตรง เอาเท่าที่ได้นะคะ ถ้าใครไม่ได้ก็คือแค่นี้พอก็ได้นะ แต่อันนี้ถ้าคนที่มีความยืดหยุ่นดีก็อาจจะ ทำแบบครูก็ได้นะคะ เรายกแผ่นอกขึ้นค่ะ เปลี่ยนค่ะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นมือประกบเท้าชิดนะคะ หายใจออกเหวี่ยงแขนขวาใต้แขนซ้ายค่ะ พันมือนะคะ ประสานนิ้วมือทั้ง10นะคะ นิ้วโป้งชี้เข้าหาใบหน้านะคะ งอเข่าย่อตัวลงค่ะ พาดต้นขาขวาไว้บนต้นขาซ้ายนะคะ พันหลังเท้าขวาบนหลังน่องซ้ายนะคะ เก็บหลังให้ตรง ยืดตัว หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกงอเข่าย่อตัวลงค่ะ ดูซิว่าใครจะทรงตัวได้ดีไหม ถ้าทรงตัวได้ไม่ดีแนะนำให้หาผนังนะคะ ฝึกใกล้ๆฝึกใกล้ๆกับผนังนะคะ แล้วยกแขนขึ้นค่ะ เปลี่ยนค่ะหายใจเข้ายกแขนขึ้นมือประกบเท้าชิดหายใจออกวางแขนข้างลำตัวค่ะ พักสัก2ลมหายใจนะคะ จะ เป็นท่าที่ฝึกในเรื่องการทรงตัวนะคะถ้าใครทำได้ก็ทำตามนะคะแต่ถ้าใครทำไม่ได้ก็อย่างที่บอกเอาเท่าที่ทำได้เลยแล้วก็อาจจะฝึกใกล้ๆผนังเนาะถ้าในระยะแรกที่เราทรงตัวได้ไม่ดีนะคะคือถ้าเราทำไปบ่อยๆทำไปทุกวันนะคะเราจะพัฒนาเห็นพัฒนาการของตัวเองนะคะเราไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครนะคะเปรียบเทียบกับตัวเราเองนี่แหละค่ะ พักก่อนครูก็พักด้วยเหมือนกันค่ะเพราะว่าครูเริ่มจะหอบแล้ว
น้ำดื่มน้ำได้นะพักดื่มน้ำได้
พักดื่มน้ำได้นะคะระหว่างนี้ใครแบบอาจจะจิบน้ำได้นะคะถ้าไม่ไหวเหงื่อเริ่มออกกันหรือยังคะแต่ว่าอันนี้ครูเริ่มออกแล้วค่ะครู
ครูพักได้ ครูพักดื่มน้ำได้
โอเค พร้อมไหมคะเซตต่อไปนะคะจะเป็นเซตที่ฝึกเรื่องการทรงตัวมาเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นท่าเต้นพระศิวะนะคะหรือ Dancing Shiva พร้อมแล้วนะแขนวางข้างลำตัวปลายเท้าส้นเท้าชิดติดกันนะคะ ถ่ายน้ำหนักไปที่เท้าขวานะคะยกต้นขาซ้ายขึ้นมา ให้ต้นขาซ้ายขนานกับพื้นนะคะเอามือขวาค่ะจับที่เข่าซ้ายทางด้านนอกนะคะ ยืดออกไว้ หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกนะคะเหยียดแขนซ้ายนะคะไปทางด้านหลังบิดลำตัวไปทาง ด้านหลังนะคะตามองตามมือไปถ้าใครทรงตัวได้ไม่ดีก็หาอะไรเกาะได้ก็เกาะอย่างนี้นะ เกร็งขาขวาเอาไว้กระดกปลายเท้าซ้ายตามองตามปลายนิ้วมือ อยู่กับลมหายใจเข้าลึกออกยาว เปลี่ยนค่ะหายใจเข้าหมุนตัวกลับมา เอามือจับไว้ที่เอวนะคะ เกร็งขา เดี๋ยวขออนุญาตหันข้างเนาะเดี๋ยวจะไม่สุภาพนะคะหายใจเข้า นะคะยืดตัวหายใจออกเตะเท้าซ้ายไปทางด้านหน้าแล้วเกร็งหน้าท้องยกขาซ้ายให้สูงขึ้นอีกค่ะ เปลี่ยนค่ะกลับมายืนตัวตรงปลายเท้าส้นเท้าชิดติดกันแขนวางข้างลำตัว โอเคเดี๋ยวมาด้านนี้เนาะจะได้เห็นชัดคราวนี้เอามือจับไว้ที่เอวนะคะถ่ายน้ำหนักไปที่เท้าซ้ายเดี๋ยวเราจะบิดไปด้านขวาบ้างนะ ยกต้นขาขวาขึ้นค่ะให้ต้นขาขวาขนานกับแผ่นเสื่อกนะคะ เอามือซ้ายค่ะจับที่เข่าขวาทางด้านนอก หายใจเข้ายืดตัวเกร็งขาซ้าย หายใจออกนะคะบิดลำตัวไปทางด้านขวาค่ะเปิดแขนขวาไปทางด้านหลัง ตามองตามมือไปนะคะเกร็งขาเกร็งท้อง ค้างไว้นะคะ อยู่กับลมหายใจเข้าลึกออกยาว เปลี่ยนค่ะ หมุนตัวมาทางด้านหน้า เอามือจับไว้ที่เอวนะคะ แล้วหายใจเข้าเตะขาขวาไปทางด้านหน้าค่ะ เกร็งหน้าท้องยกขาขวาให้สูงขึ้นอีกค่ะ เปลี่ยนค่ะ กลับมายืนตัวตรง ปลายเท้าส้นเท้าชิดติดกันแขนวางข้างลำตัวนะคะ ท่านี้ประโยชน์ก็คือฝึกในเรื่อง balance นะคะ แล้วก็เป็น weight training ท่าหนึ่งนะคะ ที่จะได้กล้ามเนื้อตรง quadriceps ก็คือตรงกล้ามเนื้อหน้าขาเรา ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ ต่อไปท่าเครื่องบินค่ะเดี๋ยวเราจะ take off กันนะคะ ขึ้นมาอยู่ที่ ปลายสุดของแผ่นเสื่อด้านไหนก็ได้นะคะ ยืนตัวตรงนะคะ ปลายเท้าส้นเท้าชิดติดกัน แขนวางข้างลำตัวนะคะ กางแขนออกด้านข้าง นะคะ ถ่ายน้ำหนักไปที่ เท้าขวานะคะ โอเค พร้อมนะ หายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกนะคะ ก้าวเท้าขวาไปทางด้านหน้านะคะ แล้วค่อยๆยกเท้าซ้ายขึ้นมานะคะ พับลำตัวไปทางด้านหน้านะคะ เกร็งขาขวา เขม่าท้องยกขาซ้ายขึ้น ตามองตรง ถ้าใครทรงตัวได้ไม่ดีหาอะไรเกาะอย่างนี้เลยนะคะ เกร็งขาไว้ ถ้าใครทรงตัวได้ดีก็ลองปล่อยมือนะคะ ได้ไหม 5 4 3 2 1 เก่งมากค่ะทุกคนกลับมายืนที่ปลายสุดของแผ่นเสื่อนะคะ ต่อไปอีกข้างหนึ่งนะ กางแขนออกด้านข้างนะคะหงายฝ่ามือออกไปทางด้านหน้าเหมือนเดิม ถ่ายน้ำหนักไปที่เท้าขวานะคะ ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้ากว้างๆยาวๆ ลอยเท้าขวาขึ้นมา หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกพับลำตัวไปทางด้านหน้ายกขาขวาขึ้นมาให้ขนานกับพื้นนะคะ ฝ่ามือคว่ำไปที่ พื้นนะคะ ยกขาขวาให้สูงขึ้นอีก ค้างไว้ค่ะที่ 5 4 3 2 1 เปลี่ยนค่ะ กลับมายืนที่ท้ายสุดของแผ่นเสื่อนะคะ โอเค อาจจะพักจิบน้ำได้สักเล็กน้อยนะคะ เซตต่อไปนะคะ จะเน้นเรื่องการฝึกความแข็งแรงอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะ ระหว่างนี้อาจจะแบบจิบน้ำได้เลยนะคะ เซตต่อไปจะเป็นยืดเหยียดกล้ามเนื้อขาแล้วก็หลัง แล้วก็ต่อด้วย ท่าที่ฝึกเรื่องความแข็งแรงนะคะ